ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้า Wave 125i นะครับ LED นะ ดูครับจานเบรกไปหมดแล้ว ขี่จนลืมนะครับ <laughs> ผ้าเบรกหมด วันนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกเองนะครับโดยเราจะมีบล็อกนะครับเบอร์12นะครับขันตรงนี้2ตัวนะฮะแล้วก็ บล็อกเบอร์8นะครับขันตรงนี้นะ แล้วก็เอาไขควงแบนนะครับ ที่จริงแล้วต้องมีกระดาษทรายด้วยนะครับ มาขัดแผ่นจานเบรกนะฮะ นี่ครับผ้าเบรก หมดแล้วครับ กินยันคาจับนะฮะ เห็นไหมฮะ เกลี้ยงเลย แล้วก็กินจานไปนิดนึงนะฮะ ด้านบน นี่ครับผ้าเบรก เบอร์ของศูนย์มานะครับ200 บาท ดู เทียบดูของเดิมนะ ตัวนี้ใช้แล้วนะ ตัวนี้ยังไม่ใช้นะ ต่างกันมาก ดู ปกติแล้วก็ต้องทำความสะอาดนะครับเอาเบนซินน้ำมันเบนซินมาเช็ดล้างๆนะฮะแล้วก็ จานดิสนี่ก็ เอากระดาษทรายขัดนะครับ มาใส่กันเลย นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าที่เดิมนะฮะ ดูช่องว่างระหว่างผ้าเบรกกับจานดิสให้ห่างนะฮะ มันจะใส่ได้ง่ายนะฮะ เสร็จที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มากำเบรกหน้า ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เสียดายไม่มีกระดาษทรายขัดจานเบรกนะฮะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ